คงตามติดผลการประมูลนะคะ สี่จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งประวัติศาสตร์ของแวดวงโทรคมนาคมไทยค่ะ เป็นการประมูลที่มาราธอนที่สุดค่ะ
ค่ะ
ผ่านมา สี่ วันนะคะ รวมๆกัน หกสิบห้า ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีเต็มค่ะ นี่เป็นเวลาประมูลทั้งสิ้น โดยไม่รวมเวลาหยุดพักนะคะ นับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าของวันที่ สิบห้าธันวาคมยาวมาจนถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายเราได้ผู้ชนะการประมูล สอง รายค่ะ ใบอนุญาตละ หนึ่ง รายนะคะ นั่นก็คือบริษัท แจสโมบาย บรอดแบนด์ จำกัด รวมถึงบริษัท ทรูมูฟเอช Universal Communication จำกัดด้วยนะคะ ราคาประมูลรวมกันทะลุ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เคาะทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รอบ
ค่ะ
ถือว่าทำลายสถิติจากการประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ในก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าการแข่งขันว่าค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะคะมาคราวนี้รุนแรงยิ่งกว่าค่ะสำหรับผู้ที่ชนะการประมูลไปชุดที่หนึ่งช่วงความถี่ แปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง เก้าร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะคู่กันกับ เก้าร้อยสี่สิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ก็คือ แจสโมบาย Broadband น้องใหม่เนี่ยแหละค่ะราคาสุดท้ายไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทส่วนชุดที่สองช่วงความถี่ เก้าร้อยห้า ถึง เก้าร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์คู่กับ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ก็คือ ทรูมูฟเอช Universal Communication ราคาสุดท้ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่ชนะการประมูลนะคะ พลาดหวังไปก็คือผู้ประกอบการที่ร่วมลงแข่งการประมูลครั้งนี้อีกสองราย บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดนะคะ เสนอราคาคลื่นความถี่ชุดที่สอง ราคาสุดท้ายที่เขาออกมาคือ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะคะ ขณะที่บริษัท ดี แทค ไตรเน็ต จำกัดค่ะ เสนอราคาออกมาในคลื่นความถี่ชุดที่หนึ่งนะคะเพราะราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ จากนี้ต่อไปนะคะ คงต้องเกาะติดภาพรวมของตลาดโทรคมนาคมค่ะว่าการแข่งขันรุนแรงขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะหลายคนก็รอดูแล้วค่ะว่าการแข่งขันจะรุนแรงมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกมาแล้วนะคะว่าอาจจะเหนือความคาดหมายไปสักเล็กน้อยไม่ได้คิดว่าแจ๊สนี่จะมาชนะการประมูลไปได้
เรียกว่าเป็นม้านอกสายตานะคะแต่ว่าพอเห็นชนะการประมูลแบบนี้หลายคนมีเสียงแซวว่าแจ๊สไม่ได้มาเล่นๆ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถคว้าใบอนุญาตในการประมูล สี่จี คลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปได้นะคะ เราจะไปตรวจสอบภาพรวมโทรคมนาคมไทยจากนี้ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และผู้บริโภคได้ประโยชน์อย่างไรนะคะ เที่ยงนี้ตรวจสอบกันกับคุณภาดล วรรณรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บล.เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามคุณภาดลก่อนเลยนะคะว่าเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่าคะ เราเห็นผู้เล่นหน้าใหม่อย่างแจ๊สขึ้นมานะคะ ขณะที่ผู้ประกอบการรายใหญ่บางรายพลาดโอกาสในการคว้าคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เอาไว้คะ
ครับถือว่าออกมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับที่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือแอดวานซ์ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับส่วนแจสมินได้เนี่ยจริงๆไม่ได้ผิดคาดของตลาดเท่าไหร่นะเพราะว่าดูเหมือนว่าแจสมินเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นม้ามืดที่ที่คนคาดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะมีโอกาสได้แต่ว่าแอดวานซ์ไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์มากกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณภาดลคะอะไรที่ทำให้ผู้ประกอบการแต่ละฝ่ายนี่คือต้องบอกว่าสู้กันไม่ถอยจริงๆค่ะ
ครับผมคิดว่าแต่ละรายก็มีกลยุทธ์ของตัวเองนะครับอย่างแอดวานซ์เนี่ยคงมีการประเมินราคามาแล้วนะครับว่าณระดับเลเวลไหนเนี่ยเป็นเลเวลที่เหมาะสมในการประกอบธุรกิจนะครับเช่นเดียวกับทาง
ค่ะ
ดี แท็ก นะส่วนทางด้าน Jasmine เนี่ยเห็นได้ชัดว่าการที่เขาต้องการเข้ามาเป็น new player ในตลาดแน่นอนว่าต้องยอมจ่ายแพงนะสุดท้าย
ค่ะ
True เนี่ยคงมาด้วยกลยุทธ์ที่ต้องการรักษาความเป็นผู้นำของธุรกิจ
ค่ะ
โทรศัพท์เคลื่อนที่ในไทยเพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้า
ค่ะ
True ได้เนี่ยจะได้คลื่นครบทั้งสี่ใบนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละรายก็มาด้วยกลยุทธ์ที่แตกต่างกันและผลการประมูลออกมาเนี่ยก็เป็น Jasmine กับทางด้าน True ที่ได้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ คงต้องให้เจาะลึกกันในทีละรายนะคะ ไปที่ผู้ประกอบการหน้าใหม่กันก่อนหลายคนบอกว่าเป็นม้านอกสายตานะคะสำหรับแจ๊สราคาประมูลที่เขาออกมาราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านคุณภาดลคะ อันนี้ถือว่าสูงหรือเปล่าต้องแบกภาระยังไงบ้าง ท่ามกลางที่ผู้ประกอบการที่เป็นคู่แข่งนำหน้าไปเรื่องของการวางโครงข่ายเรียบร้อยแล้วคะ
ครับผมคิดว่า Jasmine ค่อนข้างเหนื่อยที่สุดนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยต้นทุนต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับเฉพาะต้นทุนค่าใบอนุญาตเนี่ยที่ต้องตัดจำหน่ายเนี่ยก็ปีละ
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทแล้วนะไหนจะต้นทุน ที่ต้องลงทุนโครงข่ายให้ cover ทั้งประเทศต้นทุนเรื่องของเอ่อสาขาต่างๆด้านพนักงานต่างๆเราประเมินแล้วเนี่ยต้นทุนตอนที่เป็นส่วนเพิ่มที่ไม่ได้อยู่ในต้นทุนใบอนุญาตเนี่ยอาจจะเห็นระดับอีกสี่ถึงห้าหมื่นล้านบาทขึ้นไปเพราะฉะนั้นถามว่าเหนื่อยไหมน่าจะเหนื่อยกับคนอื่นค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่าต้องเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องติดตามดูว่า Jasmine เนี่ยหลังจากชนะ การประมูลขึ้นเก้าร้อยเนี่ยจะมีการประกาศพันธมิตรหรือว่าคู่ค้าตามมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าด้วยกำลังของ
ค่ะ
Jasmine เนี่ยอาจจะ ต้องมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งเข้ามา ช่วยดำเนินธุรกิจตรงนี้นะครับส่วนรายที่สองคือตัว True True ชนะการประมูลขึ้นเก้าร้อยเท่ากับว่า
ค่ะ
True เนี่ยชนะทั้งสองใบเลยคือ หนึ่งพันแปดร้อย กับเก้าร้อยแน่นอนว่าจุดเด่นที่
ค่ะ
True จะได้เลยนะครับคือหนึ่ง ภาพลักษณ์ของแบรนด์ของเขาคือไม่ต้องโฆษณาคือทุกคนในประเทศรู้หมดแล้วว่า True ชนะทั้งสองใบและสิ่งที่จะได้ตามมาคือลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคนอาจจะมองว่าต้นทุนเพิ่มแต่ต้องมองด้วยว่า
ค่ะ
True เนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวจากอันดับสามขึ้นมาเป็นอันดับสองได้
ค่ะ
นะเพราะตอนนี้ True เนี่ยมองเกมมาแล้วว่ารายได้เนี่ยต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนเพราะฉะนั้น True เนี่ยถือว่าดูดูดีนะครับเพราะว่าในแง่ระยะยาวเนี่ยรายได้น่าจะเพิ่มขึ้นมานะส่วนฐานทุนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรอดูความชัดเจนนะว่าจะมีการเอ่อ เพิ่มทุนนะครับหรือว่ามีทางด้านใช้เครื่องมือทางการเงินใดๆเข้ามาช่วยนะครับส่วน ดี แท็ก นะครับรายถัดไป ดี แท็ก เนี่ยไม่ชนะการประมูลนะครับที่เห็นแน่ๆเลยคือลูกลูกค้าน่าจะไหลออกมานะครับจะไหลออกมาจะไหลมาใครก็ต้องไหลมาทาง
ค่ะ
True เป็นหลักเพราะว่า Jasmine เนี่ยกว่าจะสร้างโครงข่ายกว่าจะขยาย network สร้างสาขาเพิ่มเติมอย่างน้อยๆก็หกเดือนนะครับเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้น True เนี่ยดูเหมือนจะได้ประโยชน์มากสุดจากการหมุนเวียนของจำนวนลูกค้าในระบบที่ต้องมีการโยกย้ายกันหลังจากทราบผลการประมูล สี่ จี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ดี แท็ก เนี่ยเราดูแล้วอนาคตอาจจะดูการแข่งขันและจะเสียเปรียบคนอื่นมากขึ้นนะครับจากการเกิดรายใหม่ด้วยแล้วก็คู่แข่งคนอื่นๆเนี่ยก็ได้คลื่นเก้าร้อยตรงนี้ไปนะครับส่วนแอดวานซ์
ค่ะค่ะคุณภาดลคะเดี๋ยวพาดีแท็กสักครู่ก่อนค่ะ
ครับ
ดีแท็กนี่จะอยู่รอดยังไงคะเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงอีกสองคลื่นแปดร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์กับ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์จะหมดอายุสัมปทานลงอีกสามปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะอยู่ยังไงท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงดุเดือดมากขึ้นคะ
ครับแน่นอนว่า ต้องสูญเสีย market share นะครับแต่ว่าแต่ว่าคลื่น
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ที่จะหมดอายุลงในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยจะกลับประมูลใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ดี แท็ก แน่นอนว่าใบนั้นเนี่ยคงต้องสู้เต็มที่เพื่อที่จะให้ได้กลับมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการให้บริการคงเน้นที่คลื่น สองพันหนึ่งร้อย ไปก่อนนะครับแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ที่เหลืออยู่อยู่อีกสามปีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถรองรับลูกค้าได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าแน่นอนว่าในส่วนของส่วนแบ่งตลาดคงจะต้องลดลงครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงกับทำให้บริษัทเขาต้องมีปัญหาแต่อย่างใดในระยะสั้นครับ
ค่ะค่ะ เอ ไอ เอส ล่ะคะเป็นยังไงคะ
เอ ไอ เอส แม้จะยังไม่ชนะการประมูลนะแต่ด้วยจำนวนฐานลูกค้าที่มากที่สุด สามสิบแปด ล้านรายนะครับยังมีในส่วนของคลื่น สองพันหนึ่ง นะครับที่ ได้ไปก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อสามปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็ยังทำให้ เอ ไอ เอส สามารถให้บริการได้นะจุดหลักของ
ค่ะ
เอ ไอ เอส เนี่ยอยู่ที่การเป็นพันธมิตรกับ ที โอ ที นะครับซึ่งหากสามารถ จบข้อสรุปตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ เอ ไอ เอส ก็ยังมีคลื่นในส่วนของ ที โอ ที ตรงนั้นมาช่วยขยายโครงข่ายได้อีกนะครับแต่ว่าในแง่ของ ภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ True กลับขึ้นมาดูเด่นกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างหลังจากนี้เราจะเห็นการแข่งขันตลาดที่รุนแรงมากขึ้น ผู้บริโภคเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
ผู้บริโภคคงคาดหวังว่าจะได้ในส่วนของราคาที่ลดลงนะครับเพราะว่า Jasmine นะครับหลังจาก วางโครงข่ายสักสามเดือนเนี่ยก็จะน่าจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้นะก็จะเห็นราคาที่จูงใจมากขึ้นแต่ผมคิดว่าณระดับราคาปัจจุบันเนี่ยของไทยเราเนี่ยค่าบริการไม่ได้แพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการจะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดราคาแรงๆกว่าปัจจุบันคิดว่าไม่น่าเยอะนะครับถ้าดูในส่วนของรายได้เฉลี่ยต่อรายเนี่ยของ Advance ดี แท็ก ทู ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายเดิมเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าการแข่งขันผมคิดว่าไม่รุนแรงนะคนอาจจะคิดว่าจะรุนแรงมากแต่โดยส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงมากแล้วก็ยิ่ง
ค่ะ
Jasmine เนี่ยต้องลงทุนอีกเป็นจำนวนมากเนี่ยการเปิดเกมด้วยสงครามราคาเนี่ยคนที่เสียเปรียบจะเป็นเขาเองเพราะฉะนั้นจุดเด่นที่เขาต้องนำมาขายเนี่ยคือชูเรื่องเทคโนโลยีชูเรื่องพันธมิตรที่น่าจะมีตามมาหลังจากทราบผลการประมูลครับ
ค่ะ ค่ะ คือก่อนหน้านี้แจ๊สอาจจะเคยทุ่มตลาดมาแล้วในยุคของบรอดแบนด์แต่ว่าคราวนี้เราอาจจะไม่เห็นการแข่งขันตัดราคาถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่น่าเห็นนะครับน่าจะต้นทุนมันค้ำคออยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแข่งกันเรื่องเทคโนโลยีดีกว่า ต้นทุนอาจจะลดราคาจะลดลงมาสักหน่อยเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจเนี่ยแต่สุดท้ายหากลดราคามากๆทางอุตสาหกรรมก็จะพังไปทั้งระบบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแจสมินไม่น่าจะรุนแรงขนาดนั้นครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายกันหน่อยนะคะคุณภาดล
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทประมูลรอบนี้ถือว่าแพงเกินไปหรือเปล่าผู้ประกอบการนี่แบกภาระไหวใช่ไหมคะหลายคนเป็นห่วงว่าสุดท้ายจะผลักมาราคาบริการนี่อาจจะไม่ถูกเหมือนที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้นะคะ
ครับผมคิดว่าค่อนข้างแพงนะครับเมื่อเทียบกับคาดการณ์ของตลาดเนี่ยที่คาดว่าใบหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะเกินระดับ
ค่ะ
ห้าถึงหกหมื่นล้านบาทนะครับต่อใบนะครับแต่ว่าในแง่ของราคาเนี่ย คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะมีผลกระทบมากนะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่แล้วว่าผมคิดว่าสงครามราคาไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยคิดว่ายากเพราะว่าทางกสทช.ออกมาพูดอยู่แล้วว่าการ ให้บริการ สี่จี เนี่ยราคาไม่ควรจะเกินกว่า สามจี เดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเที่ยงนี้ขอบพระคุณคุณภาดลนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ